สวัสดีครับผม อู่กิจรุ่งเรืองการช่างชัยภูมิครับ ศูนย์รวมเทรลเลอร์พ่วงลากจูงทุกชนิดครับ ต้นตำรับหนึ่งเดียวในไทยประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปี วันนี้นำเสนอสินค้าราคาพิเศษครับสำหรับบรรทุกรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดศูนย์เก้าสามเก้าห้า บรรทุกรถเกี่ยวข้าวยันมา เอ ดับเบิลยู แปดสองแปดห้า นะครับ หกคัน ความกว้าง สอง เมตรถ้วนครับ ความยาว สี่ เมตร ห้าสิบ เซน โครงสร้างคัสซีหลัก เหล็กรางน้ำ สี่ นิ้วนะฮะ เส้นเดียวยาวมานี่เลยนะฮะ หักมุม ดามอย่างดี ไม่มีตัดต่อนะฮะ ช่วงนี้ มาถึงคอลากเพลาขาว สอง นิ้วเลยนะครับ ฝังบูสเตย์ ดามรอบลูกหมากอย่างดีนะครับ แน่นหนาแน่นอนฮะ ไม่มีคด ไม่มีงอ ไม่มีโยก ไม่มีคอน นะครับ ดุมเป็นดุมรถปิกอัพหกน็อต กระทะใหม่เอี่ยม สิบห้า นิ้วครับ ยางเรเดียน อันนี้เป็นยางเก่านะ ราคานี้ผมเรียกว่ารุ่นมาตรฐาน จะมีสะพานสองแบบในราคาเดียวกัน สะพานพับตั้งนะครับ ปลดโซ่หย่อนลงมา แล้วก็ใส่ขาค้ำเข้าไปนะฮะ ยังไม่ได้ใส่ขาค้ำ ขาค้ำซ้ายขวามีให้ นะครับ เพื่อป้องกันการกระดกเวลารถเกี่ยวข้าวไต่ขึ้นนะครับผม แล้วก็มีสะพานสอดเก็บใต้พื้น สะพานตัวเดียวกันนะฮะ แต่เปลี่ยนวิธีการเก็บ เดี๋ยวจะมีสลักมีอะไรให้เรียบร้อยเลย มีขาค้ำให้เรียบร้อยเลย รุ่นนี้ราคานี้ ปกติ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษเลย สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ แถมส่งฟรี ให้อีกไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรนะครับ หรือลูกค้าสะดวกมารับเองที่อู่พิเศษเลย สี่หมื่นสามพัน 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 เหลือ หกคันนะฮะ เหลือสะพานพับสามคัน เหลือสะพานสอดเก็บสามคัน หกคันเท่านั้นนะฮะ ราคาพิเศษ สี่หมื่นสามพัน บาท ติดต่อครูออสโดยตรงครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หรือทักไลน์แอดมาได้นะฮะ มี at sign นำหน้าตามด้วย เค หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด อันนี้ ไอ ดี ไลน์นะครับ ขอบคุณมากครับผม